รายงานพิเศษวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักปราสาทสังแก่ ร่องรอยอารยธรรมขอมโบราณกลางชุมชนชายแดนสุรินทร์ ท่ามกลางบรรยากาศสงบเงียบของหมู่บ้านเล็กๆในตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มีโบราณสถานแห่งหนึ่งที่เพิ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและนักวิชาการด้านโบราณคดีมากขึ้นในช่วงหลัง นั่นคือ ปราสาทสังแก่ ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดธาตุโบราณ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่กลางชุมชนชายแดนไทยกัมพูชา ร่องรอยศิลาแห่งอดีตกาล จากการสำรวจของกรมศิลปากรในเบื้องต้น พบว่าปราสาทปราสาทสังแก่ สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า หรือราว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีก่อน สันนิษฐานว่าเป็นโบราณสถานแห่งนี้ คือโบสถ์หรือวิหาร สร้างขึ้นในศิลปะลาวที่มีการดัดแปลงมาเป็นศาสนาพุทธในภายหลัง ลักษณะทางสถาปัตยกรรมคล้ายกับปราสาทในยุคบาบวน ซึ่งเป็นช่วงรุ่งเรืองของอาณาจักรขอม ตัวปราสาทก่อด้วยศิลาแลงและหินทรายแดง มีฐานรูปสี่เหลี่ยมซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไป ร่องรอยของบันไดทางขึ้นและช่องประตูยังเห็นได้ชัด แม้ส่วนยอดจะพังทลายไปตามกาลเวลา บริเวณรอบปราสาทยังพบเศษอิฐและศิลาแกะลวดลาย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างในยุคนั้นที่ประณีตและละเอียดอ่อน ศรัทธาที่ไม่จางหาย ชาวบ้านในละแวกนี้เล่าว่า เดิมบริเวณนี้เป็นป่ารก มีเพียงเศษอิฐและหินกระจัดกระจาย แต่เมื่อมีการขุดพบฐานศิลาและโบราณวัตถุ จึงเริ่มมีการสำรวจและดูแลโดยวัดธาตุโบราณและชุมชนใกล้เคียง ปัจจุบันชาวบ้านยังคงเชื่อว่าพื้นที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ และมักมาทำบุญหรือบนบานในช่วงเทศกาลสำคัญ แม้ปราสาทจะเหลือเพียงซาก แต่ทุกก้อนหินคือเรื่องราวของบรรพบุรุษ เป็นหลักฐานว่าเมืองสังขะเคยรุ่งเรือง เป็นเส้นทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับเมืองโบราณขอม เช่นปราสาทตาเมือน ปราสาทตาควาย และปราสาทภูมิโปน แหล่งเรียนรู้ใหม่ของชุมชน ปัจจุบันวัดธาตุโบราณได้พัฒนาพื้นที่รอบปราสาท ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมท้องถิ่นสำหรับนักเรียน นักศึกษา และผู้สนใจเข้ามาศึกษาประวัติศาสตร์ขอมในดินแดนสุรินทร์ มีการจัดนิทรรศการเล็กๆ แสดงภาพถ่ายเก่า และข้อมูลโบราณคดี พร้อมเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงไปยังปราสาทอื่นในเขตอำเภอสังขะ รากเหง้าของเมืองชายแดน ปราสาทสังแก่จึงไม่ใช่เพียงซากหินที่เงียบงัน แต่คือรากเหง้าของอารยธรรมเมืองสังขะ ที่ยังคงหายใจอยู่ใต้เงาไม้ เป็นสัญลักษณ์ของศรัทธา ความเชื่อ และภูมิปัญญาที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน เป็นเครื่องยืนยันว่า แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่ร่องรอยของอดีตยังคงอยู่ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของแผ่นดินสุรินทร์แก่คนรุ่นหลัง ต่อไป